ได้มาเยี่ยมพวกเธอนะ โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนอะไรคะ ชื่ออะไรครับ ณัฐวุฒิโน ณัฐวุฒิผอ.โรงเรียนณัฐวุฒิชื่ออะไรครับ โอ้นายอเนกบุญนาชัยฤทธิ์โอ้ สุดยอดแล้วดิมาเยี่ยมมากนะวันนี้ครูมาเยี่ยมไม่เฉยหรอกไม่มีอะไร เห็นนักเรียนหน้าตาสดใส ก็ดีใจแล้ว แล้วคุณครูก็ ชื่ออะไรคะ เออ โอเคโอเค เอาไม่มีอะไรคุณครูมาเยี่ยมเดี๋ยวครูจะไปดูพี่ๆเขานะ อ่าพอแค่นี้แหละอ้าว ไปแล้ว
บอกนางขิมบอก
พอแล้วครับ เก่งมากใจมากอ้าวตามสบายให้คุณครูทำต่อ
เอ่อ